อยากจะให้ทุกฝ่ายนี่หันหน้าคุยกัน ทางก้าวไกลเองก็ได้นายกเบอร์หนึ่งไปแล้วนะครับถ้าเพื่อไทยเนี่ย จะมีโอกาสทำงานตรงนี้เนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับจริงๆแล้วถ้าหัวหน้าพรรค คนหนึ่งเป็นนายกอีกคนหนึ่งเป็นประธานสภาก็ไม่เลวนะผมว่านะ ในวันที่เรามีการคุยเรื่อง MOU ที่แถลงไปเมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมาเนี่ย เราได้มีการคุยเพิ่มเติมในเรื่องประธาน สภาผู้แทนราษฎรนะครับแต่ไม่ได้มีในข้อตกลงใน MOU แล้วก็ผลการประชุมในวันนั้นเนี่ยเรื่องประธานสภาเนี่ย ก็ทางก้าวไกลเองเนี่ย บอกว่าขอเวลา 2-3 วันแล้วจะเอาคำตอบมาให้นะครับก็คือว่า นะครับ เราได้ประสานงานไปยังแกนนำของก้าวไกลแล้วก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยนี่ประสงค์ ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เป็น สมาชิกพรรคเพื่อไทยเป็นสสพรรคเพื่อไทยนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็คอยทางก้าวไกลอยู่นะครับ คือผมว่ากองเชียร์ทั้งสองฝั่งใช้คำนี้นะครับกองเชียร์ทั้งสองฝั่งก็ประสงค์ที่จะให้สสหรือว่าแกนนำแต่ละพรรคเป็นทีนี้เนี่ยถ้ามองอดีตที่ผ่านมานะครับอย่างเมื่อปี 2562 เนี่ย ก็ประธานสภาก็เป็นของประชาธิปัตย์ท่านชวนหลีกภัยนะครับก็เป็นพรรคลำดับที่3ลำดับที่4ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าด้วยความที่เสียงเนี่ยมันมีความใกล้กันมากวันนี้เนี่ยเสียงจำนวนผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนี่เท่ากันเลย นะครับเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้มีการพูดคุยกันนะครับเพื่อหาทางออกแล้วก็ เป็นสิ่งที่เพื่อไทยเนี่ยเคยประสานงานไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อยากให้บรรยากาศการทำงานนี่เป็นไปด้วยดีนะครับในช่วงนี้เพราะว่า MOU เราก็เซ็นแล้วนะครับไม่อยากให้บางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่มาเป็นอุปสรรคนะครับต้องมีการคุยกันอีกครับเพราะว่าถ้าปล่อยให้ต่างฝ่ายต่างออกมาพูดเนี่ยมันไม่จบสักทีนะครับ แล้วเดี๋ยวยิ่งนานๆไปเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ผลดีนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีการพูดคุยกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย เป็นทางการเนี่ยผมว่าเรื่องคงจบได้นะที่ผ่านมาเนี่ยการคุยกับก้าวไกลหรือพรรคร่วมอื่นนี่ก็บรรยากาศด้วยดีนะครับ บรรยากาศด้วยดีทุกครั้งนะครับไม่ได้มีบรรยากาศที่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดครับมีทั้งสองฝั่งออกมาพูดนะว่าต้องเป็นของฝั่งทางนี้อันนี้ก็ต้องเป็นของฝั่งทางนี้ทีนี้เนี่ย ตำแหน่งประธานสภาเนี่ยเป็นตำแหน่งสำคัญ นะครับจริงๆแล้วอยากให้คำนึงถึงความเหมาะสมถ้าเขาไม่ยอมนี่คงจะต้องมาหารือกันนะของเพื่อไทยครั้งหนึ่งนะครับว่า ถ้าเขาไม่ยอมจริงๆเนี่ยทางแกนนำเพื่อไทยจะว่าไงหรือกรรมการบริหารของเพื่อไทยจะว่าไง นะครับจริงๆแล้วเรายืนยันเจตนารมณ์ชัดเจนตั้งแต่ต้นนะครับและวันนี้ยังยืนยันอยู่ก็คือว่า เพื่อไทยเองเนี่ยสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับในฐานะที่ก้าวไกลเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลจุดยืนนี้ไม่เปลี่ยนนะครับ ส่วนเรื่องประธานสภานี่ก็เป็นคนละกรณีกันซึ่งไม่มีใน MOU ด้วยนะครับในเรื่องนี้ครับ
ทีนี้วันนี้เนี่ยคนของทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยอย่างคุณสมคิดเชื้อคงเนี่ยก็ออกมาพูดในลักษณะว่าถ้าเกิดเขาบีบคั้นเราขนาดนี้เนี่ยควรจะแยกออกมาเป็นฝ่ายค้านเลย
คงเป็นคนความเห็นส่วนตัวคุณสมคิดนะคงจะเป็นอารมณ์ที่ ความรู้สึกส่วนตัวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าการพูดคุยกันน่าจะเป็นเรื่องดีกว่านะครับน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าเพราะว่า10เสียงเนี่ยเป็นเสียงคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ที่ต่างกันเท่านั้นเอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าก้าวไกลเนี่ยได้การเลือกตั้งจำนวนสสเกินครึ่งหนึ่งเนี่ยเกิน250นี่จบปัญหานี้ไม่เกิดแน่นอนแล้วที่ผ่านมาเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า พรรคที่ได้ลำดับที่1ลำดับที่2เนี่ย ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยยังมีข้อแตกต่างกันเนี่ยแต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นพรรค ในฝั่งประชาธิปไตยเหมือนกัน นะครับแล้วก็ไม่มีพรรคใดได้เกินครึ่งทั้งสองพรรคถ้าในอดีตที่ผ่านมามันจะแยกกันชัดเจนเท่านั้นเองว่าไอ้ที่หนึ่งนี่ มีความห่างกับที่สองแล้วเป็นคนละฝั่งกันด้วยอย่างนี้มันชัด นะครับอันนี้เนี่ยอยากให้ทุกฝ่ายมองถึงความเหมาะสม นะครับว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งสำคัญนะครับ จึงเป็นตำแหน่งศักดิ์ศรีของผมใช้ว่าของประเทศซะด้วยซ้ำ เป็นหมายเลขหนึ่งของนิติบัญญัตินี่เพราะนั้นเนี่ยการตั้งประธานสภานี่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนแล้วก็อยากจะให้ทุกฝ่ายนี่หันหน้าคุยกัน ทางก้าวไกลเองก็ได้นายกเบอร์หนึ่งไปแล้วนะครับถือว่า ถ้าเพื่อไทยเนี่ย จะมีโอกาสทำงานตรงนี้เนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับ
มันจะไปถึงขั้นของเรื่องของการเสนอชื่อแข่งกันไหม
เรามีตัวแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่อยากให้มองอย่างนั้นนะครับยังไม่อยากให้มองอย่างนั้น
แต่เราตอนนี้เรามีใจว่าจะเสนอใครใน
คงเป็นเรื่องที่กรรมการพรรคบริหารพรรคจะต้องนำมาหารือกันในที่ประชุมพรรคอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนหน้านี้มีชื่อของคุณหมอชลน่าน
นะครับ ถามว่าคุณหมอชลน่านเหมาะสมไหมเหมาะสมนะครับ เหมาะสมท่านมีประสบการณ์ในสภาสส6สมัย แล้วก็เรื่องข้อบังคับเรื่องอะไรคุณหมอก็เป็นคนเก่งและเป็นหัวหน้าพรรคด้วยนะครับ จริงๆแล้วถ้าหัวหน้าพรรค คนหนึ่งเป็นนายกอีกคนหนึ่งเป็นประธานสภาก็ไม่เลวนะผมว่านะ